สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับสุชาติพานิชนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ โรงหนังหรือว่าโรงภาพยนตร์นะครับ สมัยสงครามเวียดนาม บรรยากาศด้านในเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับโรงหนัง แห่งนี้นะครับสร้างมาเมื่อประมาณ 57 ปีที่แล้วนะครับ สมัยสงครามเวียดนาม ซึ่งค่ายแห่งนี้นะครับคือค่ายแสมสารนี้เป็น กองกำลังสนับสนุน เป็นหน่วยสนับสนุน เป็นฐานทัพที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการลำเลียง อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ไป ยัง เวียดนาม แล้วก็มาสร้างค่ายแสมสารแห่งนี้ และภายในค่ายแห่งนี้ นะก็จะมีเรียกว่าโรง ภาพยนตร์เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจให้กับกำลังพล โรงหนังแห่งนี้นะครับ เป็นโรงหนังประจำค่ายแสมสาร นะครับ ก่อสร้างเมื่อปี 2510 เสร็จสิ้น เมื่อปี 2513 นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทหารซึ่ง เป็นทหารสหรัฐหรือว่า GI แหละครับ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจในการชมภาพยนตร์ บรรจุได้ทั้งหมดนะครับ 500 ที่นั่ง เดี๋ยวเราตามกันไปดูนะครับข้างใน นะครับ เราก็มาอยู่ด้านหน้าโรงหนังนะครับ โรงหนังแห่งนี้นะครับ ก็เมื่อปี 2518 เมื่อทหารอเมริกาได้ถอนทัพออกไป นะครับทหารนาวิกโยธินก็เป็นส่วนหนึ่งของ ทหารเรือ ได้เข้ามาใช้ พื้นที่ ภายในค่ายแสมสาร ก็มาปรับปรุงตัวนี้ เป็นโรงหนังฉายให้กับทหาร ภายในค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้า หรือว่าค่ายแสมสารแห่งนี้ เราก็จะพาไปดูตรงนี้นะครับ สมัยนั้นผมเคยมาดูนะครับ เคยมาดูผมทันด้วย แล้วก็เคยเข้ามาดู ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว ผู้ที่ทำการเป็น ดูแลตรงนี้ก็คือ ร้อยบกกรม1นะครับ เป็นผู้ดูแลนี่ก็จะ ซื้อตั๋ว ตอนนั้นก็น่าจะราคาประมาณ 20 บาท 20 บาทหรือประมาณนี้แหละ นะครับก็จะใช้ เรื่องเดียวบางครั้งก็2เรื่อง นะครับพอจำหน่ายตั๋วเสร็จก็ เข้าด้านใน นี่ก็บริเวณนะครับ เข้ามาด้านในนะเข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะมีจำหน่าย นะครับพวกเครื่องดื่ม นะครับ สมัยก่อนนะครับก็ทหารในค่าย แสมสารหรือว่าค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านี่ ก็จะมีอยู่2กองพันก็คือ1,100กับ1,300ซึ่ง จำนวนก็ หลาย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 ร้อยนายนะครับ เข้ามาดูก็จะคึกคักคึกคืนฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ แล้วก็เข้ามาด้านใน นะครับ เข้ามาด้านใน ตอนนั้นนะครับเป็นแอร์นะครับ เป็นแอร์นะ เป็นแอร์อยู่ เป็นแอร์อยู่ ก็เป็นแอร์เก่านะครับ ที่ทางทหารสหรัฐอเมริกา ติดตั้งอยู่ก็ยังไม่เสียหายสมัยนั้น เข้ามานะครับ ผู้ชมสังเกตดูนะครับ เหมือนโรงหนังเดะเลยนะ สภาพตอนนี้ เก้าอี้นะครับ คือยังใช้งานได้เลยนะเก้าอี้เนี่ย ยังสภาพสมบูรณ์เลย นะครับ ตอนนั้นผมมาผมนั่งโซนนู้นนะครับ น่าจะ โอ้เกือบ 30 ปีที่แล้ว นะครับ แต่ละตัวก็จะมีนะครับ มี number มี number เหมือนกับในโรงหนังเลยเดะเลยนะครับ หลังเก้าอี้จะมี number นะครับลอง pan กล้องดูด้านหลังก็ได้นะครับ มี number number ก็จะนะ ขายตั๋วตาม number ก็เหมือนโรงหนังเดะเลย นะครับ แล้วก็ ขนาดความจุนะครับ ตามที่ผมได้บอกไปก็คือ 500 ที่นั่งโอ้โหก็ใหญ่พอสมควรนะ 500 ที่นั่งนะ จำนวน เก้าอี้ นะ เครื่องฉายก็จะฉายจากด้านบนนะครับฉายจากด้านบน นะจอก็จะอยู่ด้านหน้า โรงหนังแห่งนี้นอกจากจะเป็นโรงหนังแล้วก็ยังมี แปรสภาพเป็นหอประชุมได้ด้วย ด้านหน้าก็จะมี ฟอร์มีพื้นยกขึ้น นะก็ใช้ได้อเนกประสงค์ นะได้ทั้งเป็นโรงหนัง ใช้เพื่อความ เป็นการพักผ่อนในช่วงวันศุกร์หรือคืนวันเสาร์ นะให้กับ กำลังพล ได้ชมเพื่อเป็นการผ่อนคลาย นะครับ นี่ก็คือสภาพตอนนี้นะครับ ก็คือย้อนหลังไป นะ50 กว่าปีที่แล้ว นะครับก็เป็นไปตามสภาพก็คือ ฝ้าด้านบนก็จะมีหลุดแล้วก็ แผ่น เขาเรียกอะไรแผ่นกรองเสียงอะ บุเสียงก็จะหลุดล่อนไปตามสภาพ โครงด้านข้างนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นแอร์นะเป็นแอร์ลักษณะเหมือนแอร์โรงงาน นี่คือสภาพปัจจุบันนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งของค่ายแสมสารในสมัยนั้น คือนอกจากโรงเรือนทหาร นอกจากโรงเลี้ยง นอกจากโบสถ์ เดี๋ยวต่อไปผมจะไปรีวิวโบสถ์สมัย สงครามเวียดนามที่อยู่ในค่ายแห่งนี้นะให้ท่านกับท่านผู้ชมได้ดู โบสถ์แล้วก็มีโรงภาพยนตร์ที่นี่ นะแล้วก็จะมีเรือนพัก นะมี สระว่ายน้ำ นะที่เป็นองค์ประกอบของ ค่ายแสมสาร นะการดำเนินการสร้างก็โดยนะครับกองทัพบกสหรัฐนะครับในสมัยนั้นคือสมัยปี 2510 ก่อสร้างแล้วเสร็จก็ปี 2513 จนกระทั่งปี 2518 สหรัฐอเมริกาก็ถอนกำลังจากประเทศไทยเรา กลับประเทศ นะครับ หลังจากกลับประเทศก็ยก มอบให้กับกองทัพเรือ กองทัพเรือก็ ส่ง กรม ทหารราบที่1 นย.นะเข้ามาอยู่เป็นหน่วยแรกภายในค่ายแสมสารแห่งนี้ นะ ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม นะครับ ในค่ายทหารก็ยังมีโรงภาพยนตร์แบบนี้ นะซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนก็ถือว่า เทียบเท่าโรงภาพยนตร์ในระดับ จังหวัดระดับในกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ฉายหนังเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่นี่ นะครับก็จะเป็น ห้องฉายภาพยนตร์ หรือว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ห้องตั้งเครื่องอาร์คเครื่องฉายภาพยนตร์ ห้องนี้นะครับก็เป็นห้องที่ตั้งเครื่องฉายเครื่องฉายก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฉาย ลงไปด้านล่าง เหมือนในโรงหนังเลย สภาพตอนนี้ก็คือมันไม่มีไฟมันอาจจะมืดนะครับไม่ใช่ถ่ายหนังผีนะครับ เป็นเอา ประวัติคร่าวๆนะว่าในค่าย พระมหาเจษฎาราชเจ้าหรือว่าค่ายแสมสารเนี่ยนะครับ50 กว่าปีที่แล้วนะครับมีโรงหนังที่เรียกว่าทันสมัย นะครับอยู่ในค่ายแห่งนี้ นะแต่เป็นโรงหนังสำหรับทหารอเมริกาซึ่งมารบในสงครามเวียดนาม นะครับ ถือว่าเป็นโรงหนังที่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ เหมือนกับโรงหนัง ในระดับในกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับ แต่นอกเหนือจากห้องฉายภาพยนตร์แล้วก็จะมีห้องพักของเจ้าหน้าที่ นะครับ สภาพตอนนี้ก็ ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ท่านผู้ชม จะ ได้นึกถึงเหตุการณ์นะครับเมื่อสงครามเวียดนามนะครับว่า ประเทศไทยเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้ความช่วยเหลือกับทางสหรัฐอเมริกา ก็โดยนะ ได้ประเทศไทยเราได้ให้พื้นที่ บริเวณค่ายแสมสารแห่งนี้นะครับในการตั้งฐานเพื่อส่งกำลังบำรุง ให้กับทหารอเมริกาในการเข้าไปรบที่เวียดนาม แล้วก็จุดสำคัญที่ ผมนำเสนอในวันนี้ก็คือ เป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของ ค่ายแสมสารก็คือ โรงภาพยนตร์ เพื่อเป็นการผ่อนคลายให้กับกำลังพลในสมัยนั้น ปัจจุบันนี้ก็ตั้งอยู่ภายในค่าย พระมหาเจษฎาราชเจ้า ตำบลพุทธหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นะครับก็เรียกว่ายัง เป็นที่ระลึก ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆเหมือนผมก็จะ ได้ชมภาพยนตร์ในโรงนี้ สำหรับ คลิปนี้ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม และก็ ให้ความรู้ กับท่านผู้ชมเพิ่มเติม ก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ โชคดีสวัสดีครับ